สายต่อไปเป็นสายของคุณช็อปเปอร์ครับ บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดผ่านมาสักประมาณ10กว่าปีแล้ว เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้าน ตั้งชื่อเรื่องน่าสนใจแสงลากไส้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไปฟังจากพี่ช็อปเปอร์ดีกว่า สวัสดีครับพี่ช็อปเปอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช็อปเปอร์ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับพี่
<laughs>
<laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวนะ พี่ช็อปเปอร์เราเคยคุยกันแล้วป่ะหรือว่ายังไง
ยังค่ะ ยังไม่ได้เคยคุยกัน แต่ว่าเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ พอดีว่าตอนนี้อยู่นอกบ้านเพราะในบ้านเล่นไพ่กันอยู่ค่ะ
<laughs> จะบอกเขาทำไมล่ะเดี๋ยวก็ตำรวจจับหรอกปะโท
ค่ะ
นี่อยู่จังหวัดอะไรครับพี่
คือเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะบ้านเกิด แต่ว่าตอนนี้มาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องบอกสถานที่เดี๋ยวตำรวจไปจับนะ
โอเคค่ะ ไม่บอกแน่นอนค่ะ
<laughs> อย่าบอกนะเพราะว่าในบ้านทำอะไรนะ
กำลังเล่นไพ่กับไฮโลกันอยู่ค่ะ
โอ้โหพี่ โอ้ยมันไม่ดีมันไม่ดี โอ้น่าจะดูดวงกันมั้ง
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
หยอกกันเล่นหยอกกันเล่นนะครับพี่ช็อปเปอร์ครับผมไม่รู้ว่าพี่อายุเท่าไหร่นะไม่ได้ให้ข้อมูลมาแต่ว่าขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะ
ค่ะ อ่า ต้องเรียกน้องค่ะพอดีว่าหนูเพิ่ง24เองนะคะพี่
พี่ก็23
อ้าว <laughs> จริงเหรอคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นได้หมดค่ะ
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่ช็อปเปอร์ไปเจอมา
ต้องเล่าไปก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เกิดมาช่วงประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะช่วงที่ หนูกำลังเรียนอยู่ประมาณมต้นนะคะ
โอเคนะ
อยู่ประมาณมต้น
ก่อนจะเล่ากันแป๊บหนึ่งนะช็อปเปอร์ได้ยินเสียงพี่ชัดเจน
ค่ะ ได้ยินชัดเจนค่ะ
โอเคเสียงช็อปเปอร์ก็ชัดเจนมากเลยครับน่ารักมากเลย
ค่ะ
มาถ้างั้นลองย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยเมื่อว่า10กว่าปีที่แล้วเนี่ยช็อปเปอร์ไปเจออะไรมาถึงตั้งชื่อเรื่องว่าแสงลากไส้ครับ
คือเอาตามความเป็นจริงก็คือในชีวิตเนี้ยก็คือเจอวิญญาณเจออะไรมาเยอะมากนะคะตอนเด็กๆแต่ว่า สิ่งที่จะเล่าวันนี้มันไม่ใช่วิญญาณ
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอมนุษย์นะคะ
ครับ
ค่ะและทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นช่วงประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะ
อืม
คือต้องเล่าก่อนว่าบ้านหนูเนี่ยขายอาหารอีสานมันจะมีพวกไก่ย่างพวกลาบพวกก้อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
และทีนี้แม่หนูอะซื้อไก่สด
ครับ
ซื้อไก่สดซื้อไก่สดมาแช่ไว้อะค่ะ
อืม
และทีเนี้ยพวกไส้เนี่ยแม่จะไม่เอาไปขายแม่จะทิ้งอยู่ที่หลังบ้าน
ครับ
ค่ะ และทีนี้เวลาทิ้งเนี่ยบางครั้งก็ถ้าไม่ทำลายมันก็จะมีกลิ่นบ้างนิดนึงอะค่ะมันจะเน่าอะไรประมาณเนี้ย ค่ะ
อืม
และทีนี้บ้านหนูน่ะ เป็นบ้านที่สร้างใหม่
ครับ
เป็นบ้านที่สร้างใหม่แล้วก็บ้านหนูเนี่ยค่ะหน้าต่างน่ะ หน้าต่างจะเป็นแบบว่าคนข้างใน มองเห็นข้างนอกแล้วคนข้างนอกมองไม่เห็นข้างในทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ
อืม โอเค
ค่ะ แล้วชีวิตประจำวันของหนูทุกๆวันก็คือจะเล่นโน้ตบุ๊กเล่นคอมทำงานทำการบ้านและก็จะนอนทุกเที่ยงคืน
อืม
และวันนั้นวันดีคืนดีก็นอนเที่ยงคืนปกติค่ะ
ครับ
แล้วก็ปิดโน้ตบุ๊กปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วกำลังจะนอนแล้ว และทีนี้คือห้องนอนหนูอะค่ะมันมีหน้าต่างอยู่สองบาน
เออ
บานที่หนึ่งมันจะอยู่ที่ตรงหัวหนูพอดีอะฮะ
ครับ
และอีกบานหนึ่งมันจะอยู่ข้างๆฝั่งขวามือของหนูคือห้องก็ห้องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะก็คือจะเห็นหน้าต่างเห็นข้างนอกชัดเจนเลย
อืม ครับ
และทีนี้ด้วยความเป็นบ้านใหม่ยังไม่ซื้อผ้าม่านมาติด ค่ะเวลาดับไฟปุ๊บก็จะเห็นข้างนอกหมดเลย
อืม
แล้วแถวบ้านหนูณช่วงเวลาตอนนั้นประมาณ10 กว่าปีค่ะยังไม่ค่อยมีไฟถนนจะดับหมดเลยและจะมืดและก็เงียบมาก
ครับ อืม
ทีนี้ค่ะหนูก็ดับ โน้ตบุ๊กลงปกติดับแล้วก็จะนอนกำลังจะห่มผ้าแล้ว หนูก็มองขึ้นไปบนเพดานบ้านนะคะแล้วก็มันก็จะเห็นหน้าต่างและเห็นข้างนอก
ครับ
ปรากฏว่าหนูเห็นแสงไฟค่ะพี่ แสงไฟ
อ้อ
สีเขียว แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นแสงอย่างอื่นนะคิดว่าน่าจะเอ้ยหรือว่าเราลืมปิดโน้ตบุ๊กวะ
ครับ อืม
เราลืมปิดโน้ตบุ๊กหรือเปล่าลองคิดดูดีสิเอ้ยหันไปโน้ตบุ๊กไม่มีไฟเนี่ย แล้วมันแสงอะไร ก็เลยตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นผีไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรนะครับพี่
ครับ
คือเราก็มองไปทีเนี้ย เราเห็นเป็นหน้าคนแก่
อ้อ
หน้าคนแก่ผมยาวแล้วเป็นดวงไฟสีเขียวๆอ่ะชัดแล้วกระสือ
อ้อ ครับ
ผีกระสือ
อืม
แต่ทีเนี้ย เราก็ยังไม่เชื่อนะหนูตอนนั้นหนูก็ยังไม่เชื่อนะหนูแบบพยายามแบบว่า คือหนูเข้าใจเลยว่าเวลาคนมันช็อกมันเป็นยังไง
ครับ
คือบทสวดอะไรก็ช่างที่เราแบบศึกษามาที่เราเคยฟังมาคือลืมหมดเลยนะตอนนั้น
เดี๋ยวนะเราเห็นเป็นหน้าคุณยายแก่ๆท่านหนึ่งถูกไหม
เห็นหน้าชัดเจนมากเลยค่ะว่าเป็นคุณยายแก่ๆผมยาวแล้วมีไส้แล้วมีแสงสีเขียวๆเป็นสีเขียวมรกตนะคะ
บ้า เหรอเฮ้ย
ใช่
ช็อปเปอร์อธิบายให้เห็นภาพได้ไหมว่าหน้าคุณยายลักษณะเป็นยังไง
คือผมยาวสีขาวค่ะเป็นหน้าคนแก่ถ้าเป็นอายุก็น่าจะประมาณ 80แล้วก็มีไส้ก็คือเหมือนในหนังเลยแต่ว่าแสงไฟมันจะเป็นสีเขียวสีเดียว
อา ครับ
ค่ะ และทีเนี้ยหนูก็เลยแบบว่าพยายามคุมโปงตัวเองอะค่ะ คือกลัวตอนนั้นเรียกชื่อพ่อชื่อแม่มันก็เรียกไม่ออกเพราะมันช็อก
อืม
แล้วก็สวดมนต์อะไรก็สวดไม่ได้และทีนี้ก็เลยพยายามคุมโปงได้ปุ๊บเลยตั้งสติว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตาฝาดตาฝาด
ครับ
มึงตาฝาดอีเปอร์มึงตาฝาด ก็เลยตัดสินใจอะพี่
อืม
ตัดสินใจแบบ <coughs> กูจะดูให้มันชัดๆว่ามันคืออะไรกูไม่กลัวแล้วเพราะมันอยู่นอกบ้านอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยพยายามแบบดึงผ้าห่มออกจากหน้าดูปุ๊บปรากฏว่า อยู่บนหัวเราอะมันไม่เห็นแต่แสงไฟ ลอยมาอีกข้างหน้าต่างฝั่งขวามือของหนูอะค่ะ
ครับ
ลอยพุบพับพุบพับพุบพับแล้วไปอยู่ที่หลังบ้าน หลังบ้านหนูมันมีไส้ไก่เน่า
อืม
และมันมีเสียงกะละมังตกหนูว่าใช่ หนูคิดว่า คือแน่นอนวันนั้นไม่ได้ตาฝาดคือผีกระสือจริง
ครับ
ๆคือนะตอนนั้นเราก็พยายามข่มตาแล้วก็นอนจนถึงเช้าแล้วก็มาเล่าให้แบบ ให้พ่อให้แม่ให้คนให้ญาติฟังไม่มีใครเชื่อหนูสักคน
อืม
เพราะว่าเขาคิดว่าเอ้ยมันจะมีได้ยังไงบ้านคือมันเจริญหมดแล้วแถวบ้านคือมันเจริญหมดแล้วมันจะมีได้ไงมันมีแค่เรื่องเล่ามันไม่มีจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ต้อง แล้วทีเนี้ย ปุ๊บหนูก็เลยไปเล่าอยู่ที่บ้านหลังนึง ตอนนั้นคือ มันจะมีรถดินรับเหมาอะค่ะพี่
อืม
ที่เขาไปขุดดินอยู่ตามทุ่งนา เขาวันนั้นน่ะเขาโดนรับเหมาไปขุดอยู่ใกล้ๆเหมือนถ้าบ้านหนูเขาจะเรียกว่าดอนตาปู่ก็คือเหมือนเป็นป่าแล้วก็มีศาลอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ค่ะเป็นดอนตาปู่เป็นป่าคล้ายๆป่าช้าแต่ไม่ใช่ป่าช้านะคะพี่
อืม
เขาก็ไปขุดดินที่นั่นเขาก็ได้มายินหนูเล่าให้ฟังว่าหนูเจอผีกระสือนะตอนกลางคืนอย่างนี้นะ
ครับ
ปุ๊บเขาเลยมาบอกว่าเฮ้ย พี่ก็เจอเหมือนกัน
อ้อ
ลอยข้ามรถแมคโครพี่ไปเลยเขาบอกอย่างเงี้ย ออกมาจากป่าหนูก็เลยว่าอุ๊ย ไม่ได้เห็นคนเดียวใช่แล้วอันนี้น่าจะเป็นของจริง
ครับ
ทีเนี้ย บ้านใกล้ๆเคียงหนูอะค่ะ อันนี้เอ่ยชื่อบ้านไม่ได้
อืม
คือ มันจะมีหลายหลังอะค่ะที่เลี้ยงผี ที่เป็นของที่มันเป็นของดำอะค่ะ
ครับ
เลี้ยงผีเลี้ยงอะไร
อืม
และทีนี้หนูคิดว่าน่าจะมาจากตรงนั้น
อ๋อ
เขาก็น่าใช่คืออันนี้หนูคาดเดานะว่าจะมาจากตรงนั้น เขาน่าจะมากินเขาน่าอาจจะไม่มาทำร้ายเราหรอกเขาน่าจะมากินพวกของเน่าของอะไรอะค่ะ
ครับ
ตามที่แบบในตำนานมันเขียนบอก และทีเนี้ย
อืม
ก็เล่าเฮ้ยเจอจริงๆคือคนเจอไม่ใช่เจอแค่หนูเจอหลายคน
ครับ
แต่เขาไม่ได้มีโอกาสมาเล่าคือวันนั้นก็คือพูดพูดพูดก็เลยรู้สึกว่าใช่แล้วและหน้าเหมือนกันเป๊ะ คือคนเดียวกันนะพี่
เหรอเป็นคุณยายคนเดียวกันเลยเหรอ
ใช่เป็นคุณยายคนเดียวกันคือขนาดหนูเล่าตอนนี้หนูยังจำภาพนะคือภาพยังติดตาหนูอย่างเดียวพี่นะตอนเนี้ย
อ้อ อ้อ
คือตั้งแต่เห็นวันนั้นนะ หนูหลับตาปุ๊บแล้วหนูนึกภาพมันคือภาพมันติดตามันไม่เคยลบออกไปแล้วนอนไม่หลับทุกวันเลยแล้วก็มีความกลัวว่าเขายังอยู่ไหม
ครับ
ขนาดวันที่หนูจะตัดสินใจมาเล่าอย่างเงี้ยหนูยังกลัวเลยว่าเฮ้ย เรากลับไปบ้านเนี่ยเราจะเจอไหมวะเราเอาเรื่องเขามาเล่าอ่ะ
เออ เออโอ้โฮไม่เจอหรอกมั้งนานแล้ว
ไม่ค่ะพี่มันพีคกว่านั้นอีก
คือ
ล่าสุด ประมาณปีที่แล้ว
อา
คือมันมีคุณยายคนหนึ่งอะค่ะเขาปลูกผักอยู่ข้างๆที่มันเป็นดอนตะปูอะค่ะที่เป็นดอนพวกดอนปู่ตาค่ะ
อ้อ
เขาไปแถวบ้านอีสานหนูเนาะเขาจะไปนอนเฝ้าทุ่งนากัน ทีนี้คุณยายคนนี้เขาเป็นคนที่เล่นโซพวกเฟซบุ๊กพวกอันนี้อยู่แล้ว TikTok อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ถือโทรศัพท์ไปนอนเล่นอยู่ทุ่งนาอยู่แล้ว
อืม
วันนั้นเขาเห็น หน้าชัดเจนเลยแล้วเขาเลยพยายามเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปมาค่ะพี่
แล้ว
มาถ่าย แล้วผีกระสือคนนั้นน่ะพุ่งใส่เลยพุ่งทำร้ายเลย
อื้อฮือ ครับ
เขาก็พยายามถ่ายแล้วก็ได้ภาพชัดมากเขาเลยไปส่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาภาพไปให้ผู้ใหญ่บ้านดู เขาบอกว่าตอนนี้ภาพน่าจะอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านหนูพยายามติดต่อไปนะเพื่ออยากให้เอาภาพมาโชว์มาก
อืม
พยายามนะแต่ว่า ถ้าแบบกลับบ้านไปอย่างนี้นะจะไปติดต่ออยู่อาจจะส่งมาให้ดูย้อนหลังได้เพราะว่ามันเป็น มันมีจริงๆ
ครับอืม
ย้ำว่ามันมีจริงๆเพราะว่าคือหนึ่งหนูไม่ได้เห็นคนเดียว มันมีหลายๆคนที่เห็นกันและณปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่
เหรอ อุ๊ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วรูปถ่ายอะตัวของชอปเปอร์เองอะได้ไปดูไหมได้เห็นไหม
รูปถ่ายเนี่ย คือ คุณยายที่แบบว่าบอกว่าถ่ายรูปแล้วเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเก็บไว้ในโทรศัพท์เขา
อา
เขาส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเลยตอนนี้รูปน่าจะอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วชอปเปอร์เคยเห็นรูปที่อยู่กับผู้ใหญ่บ้านไหมเคยไหม
อันนี้คือยังไม่เคยติดต่อไปเพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งมันเป็นภาพจำหนูแล้ว <laughs> คือตอนเนี้ยคือหนูไม่อยากคือพยายามลบหน้าออกไปเลยเพราะว่าตอนเวลาเรานอนแล้วเวลาเราคิดถึงบ้านนะครับพี่
อืม อืม
มันจะคือภาพนี้มันจะปรากฏต่อหน้าเลยคือ
ครับ
ด้วยความว่าหนึ่งมันเห็นชัดมาก
อ้อ
แล้วมันไม่ใช่วิญญาณที่แบบว่าเป็นวิญญาณที่แบบตายใหม่ไปอะไรประมาณนี้มันเป็นแบบเหมือนถ้าเป็นในหนังก็น่าจะเป็นปีศาจปีอะไรประมาณนี้ครับพี่
อืม อ๋อไม่ที่พี่ถามก็คือถ้าสมมุติว่าชอปเปอร์เนี่ยได้ไปดูภาพที่ท่านผู้ใหญ่เขามีเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคนที่เขาเพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้วกับคนที่ตัวชอปเปอร์เจอเนี่ยเมื่อย้อนหลังกลับไปเนี่ยใช่คนคนเดียวกันไหมเท่านั้นเอง
ค่ะ อ่า อ๋อ ถ้าอันนั้นคือหนูถามแล้วค่ะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาบอกว่าเป็นคนแก่ผู้หญิง
อา
แล้วก็คือเล่าแล้วตรงกันเป๊ะเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะคือวันนั้นได้มีโอกาสแบบว่านั่งคุยกันนะตอนหนูกลับบ้านนะครับพี่
อ้อ
พอดีว่าบ้านเขาอยู่ติดกับดอนเลยนาเขาติดอยู่กับ
ครับ
ตรงนั้นเลย
ครับ
ก็คือเขาเห็นชัดเจนมากก็คือพุ่งทำร้ายเขาเลยเขาบอกว่า น่าจะมาจากตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นทุกอย่างข้อมูลเป๊ะตรงกันหมด
อื
ก็เลยเอะใจว่าอุ๊ยปัจจุบันเขายังไม่ไปไหนเลยเขายัง
มๆ ยังอยู่เหรอ
มีอยู่หรอยังอยู่หรอ
อ้อ
แล้ว แล้วเขาทำร้ายคนด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ้อๆๆ
ก็รู้สึกแบบว่าหนูก็เลยแบบช่วงนี้ก็คือเวลากลับบ้านนะคะก็คือเปิดไฟนอนตลอดเลย
ครับ
ขนาดนะค่ะขนาดนะปัจจุบันนี้มีไฟถนนสี่เลนหมดแล้วนะคะ ก็ตอนกลางคืนก็ยังเงียบแล้วก็น่ากลัวหมาหงหมาหอนตลอดหนูก็ว่าน่าจะยังวนๆเวียนๆอยู่แต่
อืม
อาจจะไม่เห็นอาจจะไม่ให้คนเห็นกลัวคนตกใจแล้วหากินไม่ได้ถ้า อะไรประมาณนี้ค่ะพี่
ครับคืออย่างงี้พี่อะเอาพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
พี่เป็นคนเชื่อว่าผีกระสือมีจริงเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะ
ค่ะพี่
เราเคยเจอ
นะ
พี่บอกชอปเปอร์ได้เลยแล้วบอกคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ใครจะว่าผมเพี้ยนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมอะ
ลุก ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ผมกล้าพูดเพราะว่าผมเห็นกับตาตัวเองเลยที่บ้านผมที่โพธารามแล้วอย่างงี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อยากจะรู้ครับชอปเปอร์
ค่ะ ค่ะพี่
ถ้าตรงไหนมีผีกระสือนะ นั่นแสดงว่า
ค่ะ
บ้านเขาก็อยู่แถวนั้นแหละ
ใช่ไหมอุ้ยพี่หนูขนลุก
จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะ นี่ก็ขนลุกเหมือนกันแล้วพี่อะรู้ด้วยว่าเขาอยู่บ้านไหนนึกออกไหม
พี่หนูอยากเล่ามากแต่มันกลัวกระทบคนที่แบบว่าอยู่บ้านหนูมากคือแบบว่าคืออยากเล่ามากมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านร้างแล้วเป็นคุณยายแก่ๆที่แกเสียไปหลายปีแล้ว
อา อุ๊ยเออ
จริงอันนี้คือ อันนี้คือเรื่องจริงนะแล้วบ้านแกน่ะอยู่แบบในป่าเลยนะพี่คือแบบแกเป็นสาวโสดนะคะแกไม่มีแฟนแล้วแกก็แบบเหมือนชราตายอะค่ะ
ครับ
คืออยากพูดมากแต่มันเขาก็มีญาติพี่น้องเขาปกติแต่เราก็ไม่กล้าที่จะเล่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เคยคิดนะหนูเคยนอนคิดนะว่าเป็นใคร
ครับ
เพราะว่าเราเห็นหน้าชัดเจนมากแต่เราก็ไม่กล้าไป ค้นหาพี่คือแบบ
อืม
หนึ่งก็กลัวเขาว่าเอ้ยมึงเห็นกูเหรออะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมๆ
คือกลัวยังกลัวอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ครับแต่เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะที่อย่างงี้ที่บ้านพี่เนี่ยที่โพธารามเนี่ยนะ
ค่ะ
คือเขาก็รู้กันแหละว่าบ้านหลังไหนแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองแล้วประเด็นก็คือพี่เคยเห็นเขาด้วยนะ
ใช่ อุ๊ย แรงมาก
จริง แต่เขาเป็นโอเคขออนุญาตนะเขาเป็นคุณยายแก่ๆ
ค่ะ
แต่ช่วงเช้าๆเขาไม่เดินออกมาเลยเขาจะเดินออกมาตอนเย็นเดินอยู่รอบบ้านเขาแหละแล้วไม่สบตาใครด้วยนะ เออ
มัน โอ้ยพี่หนูขนลุกไปหมด
แต่ จริงๆแต่ว่า พวกพ่อพี่หรืออาปานะหรือว่าญาติๆพี่ก็บอกว่า เขาอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเราไม่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรคนในตำบลหรือว่าในพื้นที่นะ
อ่า
อ้อ
มันก็เหมือนกันค่ะก็คือเขาไม่ทำร้ายคนแต่เขาน่าจะไปกินพวกไก่พวกไส้เน่าพวกอะไรที่เป็นของเน่า
ใช่
แต่ว่า
ใช่
ตอนที่เขาพุ่งทำร้ายคนที่ถ่ายรูปหนูคิดว่าเขากลัวคนรู้
ใช่
หรือว่ากลัวคนนั้นคนนี้
อืม
ขนาดตอนที่หนูจะมาเล่าเนี่ยหนูยังแบบ ยกมือขอเลยนะหนูบอกว่าไม่ได้ลบหลู่นะไม่ได้แบบมาอยากแบบมาประจานว่าเธอเป็นใครอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่มาเล่าว่าคุณมีจริง
อืม อืม ครับ
คุณมีจริงแล้วไม่อยากให้ใครไปลบหลู่คุณและให้ใครไปก่อกวนคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้อ้าว
ก็
เนี่ย มีพี่วันใจว่าถ้าเขารู้ว่ามีคนพูดเขาจะไปจัดการ
อย่านะคะตอนนี้คือไม่ค่อยกลับบ้านคือตอนนี้ก็คือมาอยู่กรุงเทพเลยเพราะกลัวมากกรุงเทพมันคนเยอะ
เดี๋ยวนะชอปเปอร์รู้จักกับพี่อู๋ด้วยเหรอ
รู้จักค่ะเคยแบบโอ้ไปถ่ายรายการพี่อูยังเคยไปบ้านหนูเลย
อ้าวพี่อู๋บอกว่าคิดถึงชอปเปอร์
คิดถึงเหมือนกันนะคะคุณพี่คิดถึงทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวนะชอปเปอร์อยู่จังหวัดอะไรนะ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอำเภอเมือง
ร้อยเอ็ด แล้วเห็นบอกว่าทำอาหารอีสานได้ด้วย
ทำเป็นหมดค่ะพวกก้อยพวกลาบพวกตำบักหอกบักฮุ่งเป็น้
โอ ย
ค่ะ
ถามนิดนึงทำอร่อยไหมทำอร่อยไหม
ค่ะ ถ้ามีชูรสเยอะก็น่าจะอร่อยค่ะส่วนมากก็จะเน้นแบบ
<laughs> มีชูรสเยอะก็อร่อย
เน้นชูรสค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะวันหลังถ้าเราเจอกันเนี่ยทำอาหารอีสานให้กินหน่อยสิ
โอ้ได้นะคะเราไปทำแถวแถวดอนตะปูไหมคะ <laughs>
<laughs>
เราไปทำแถวนั้นไหมคะ
อ่ะได้หมดเลยพี่ได้หมดเลย แต่ว่าเอาไปแต่ไม่ไปกินตอนกลางคืนนะกลัวผี
ค่ะ โอ้ยหนูก็ไม่ไปค่ะพี่หนูไม่ไปเหมือนกัน
โอเคก่อนจะวางสายกันไปครับชอปเปอร์ครับ
ค่ะ
ฝากผลงานหน่อยเรามีผลงานอะไรบ้างตอนนี้
ก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ Chopper เจษฎากรแล้วก็แฟนเพจ Chopper CHOPPER แล้วก็รายการทางช่องWorkpoint นะคะช่อง 23 นะคะ
อืม
I am Celeb นะคะสงครามนักขายออกอากาศวันที่
ครับ
7 สิงหาคมค่ะ
ขอบคุณมากนะชอปเปอร์
ค่ะขอบคุณพี่ๆรายการด้วยนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ
ยินดีครับ แล้วก็วันไหนถ้าสะดวกนะเรียนเชิญแล้วก็นี่ไม่รู้ว่ากดติดตามช่องคืนเผาผี Ghost Night หรือยังถ้ายังเนี่ยฝากด้วยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอแชร์เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะชอปเปอร์
ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะคะ
และ เดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวกลับไปข้างในหรือว่าไง
คือก็ต้องกลับไปข้างในแล้วค่ะไปดูว่าตอนนี้คือวงไพ่มันเป็นยังไงกันบ้าง
<laughs> เดี๋ยวนะอันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
แซวเล่นค่ะที่จริงไม่ได้เล่นไพ่คือพวกหนูไม่เล่นการพนันเลยยกเว้นไฮโลอะค่ะพี่
<laughs> ชอบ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 ยกเว้นไฮโลแต่ไม่เล่นการพนันนะ
ไม่เล่นการพนันค่ะแต่ว่าโดนหวยกินไปแล้วค่ะ
<chuckles> เออวันนี้หวยออกแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ก็นะด้วยความที่เมื่อวานอาจารย์ขุนอิน
ค่ะ
ท่านมาเล่าในรายการแล้วท่านก็บอกว่าเลข1155แล้วพี่ก็ดันไปสมทบอีกบอกว่าพี่ไปถ่ายรายการแม่พึ่งพุ่มพวงนะฮะที่วัดทับกระดานก็ได้เบอร์เดียวกับที่อาจารย์ขุนอินพูดเลย
ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อย
อุ๊ยได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ถูกนะ แต่เดี๋ยวนะแต่ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะเป็นงวดหน้าก็ได้นะ
อ่า คือที่ใช่ใช่ไหมคะแต่ว่าคือหนูตามเลขเดิมหนูมา5 งวดแล้วนะคะนี่น่าจะงวดที่6แล้วก็ยังไม่โดนเลยค่ะ
<chuckles> เลขอะไรบอกได้ไหม
คือไม่อยากให้มันเคลื่อนไปมากกว่านี้แล้วค่ะตอน
<laughs> เออชอบอ่ะเฮ้ยช็อปเปอร์เดี๋ยวจะโทษนะคุณผู้ฟังขออนุญาตนิดนึงนะช็อปเปอร์
ค่ะ ค่ะ
วันหลังไปถ่ายรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่กับพี่ไหม
เอาได้พี่เรียกหนูเลยเลยค่ะ20เทปก็ถ่ายค่ะมาเลยค่ะ
เออหนูสนุกดีอ่ะพี่ชอบ
มาเลยค่ะเรียกหนูได้
โอเค เดี๋ยวถ้าไป101พี่จะโทรหาน้อง
โอเคค่ะถ้าไปร้อยเอ็ดจะโทรหาเราจะไปตามล่านะว่าเขาเป็นใครอย่างเงี้ย
<chuckles> ไปถ่ายความเชื่อสิไปถ่ายความเชื่อ
โอเคได้
โอเคขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะเผื่อมีเล่าผิดพลาดอะไรแล้วก็แบบอาจจะเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ
ครับขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ